สวัสดีครับเพื่อนๆที่ผมถ่ายอยู่นี้เป็นแปลงอ้อย เป็นอ้อยอุตสาหกรรมนะครับ อ้อยส่งโรงงานน้ำตาลของ เพื่อนบ้านนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนกันยา นะครับ เป็นเดือนกันยายน เป็นเดือนที่มีฝนและลมพายุเนี่ยเป็นเดือนมรสุมนะครับ ทุกๆปีก็จะมีพายุอย่างน้อย 1-2 ลูกทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ โดยปกติของคน อ้อยก็จะรู้ดีว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ จะมีปัญหาอ้อยล้มนะครับ เพราะว่า อ้อยที่คนไทยปลูกกันส่วนใหญ่จะเป็นอ้อยในอุตสาหกรรมอ้อยโรงงานน้ำตาลนะครับอ้อยส่งโรงงานคราวนี้หีบโรงงานน้ำตาลเนี่ยเขาจะเปิดเดือนใหญ่นะครับมีนาเมษาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เขาก็ต้องปลูกอ้อยเพื่อที่จะให้อายุมันตัดได้ในตอนเดือนมีนาเมษาเพราะฉะนั้น เขาจะปลูกกันช่วงปลายปี ปลายฝนต้นหนาวเช่นตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ปลูกอ้อย แล้วเวลามันผ่านมาหลายเดือนอาจจะ เกือบปี มาจนถึงเดือนกันยาอย่างเช่นว่าปลูก ตุลาอย่างเงี้ย พออ้อยมันโตมาเรื่อยๆข้ามแล้งมาเจอฝน ลำต้นโตเจริญเติบโตมาจนถึงเดือนกันยาเดือนซึ่งมีมรสุมเนี่ยมันก็จะมีความสูงมีความยาวของอ้อย คราวนี้ พอถึงเดือนนี้นะครับ ลมพายุมานะครับอ้อยก็จะรับน้ำหนักไม่ไหว นะครับที่ผมถ่ายอยู่นี้เป็นอ้อยอุตสาหกรรมนะครับเป็นอ้อยพันธุ์แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะใช่ขอนแก่น3นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นขอนแก่น3รากจะเหนียวกว่านี้อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์อื่นนะครับ อ้อยอุตสาหกรรมอ้อยโรงงานน้ำตาล มีหลากหลายพันธุ์นะครับเป็นพันธุ์พวกกวกต่างๆนะครับพันธุ์ K พันธุ์ อะไรหลายๆอย่างมีรหัสพันธุ์ CSB เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้มีความรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องอ้อย น้ำตาลอ้อยโรงงานน้ำตาลนะครับอ้อยอุตสาหกรรมผมก็จะ พอรู้เกี่ยวกับเรื่องอ้อยคั้นน้ำพันธุ์ต่างๆอันนี้พอรู้ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอ้อย คั้นน้ำเนี่ยระบบรากที่มันดีนะครับที่เหนียวเนี่ย ถ้าเป็นอ้อยคั้นน้ำจริงๆนะครับก็จะที่เคยเห็นมาก็จะมีเหลืองเกษตรศาสตร์60หรือมก60เนี่ยนะครับ แล้วก็อีกพันหนึ่งนางนวลก็ที่คั้นน้ำได้นะก็โอเครากเหนียวใช้ได้นะครับสายน้ำผึ้งแดนใต้อันเนี้ยพวกนี้ไม่ล้ม แต่ถ้าเป็นสุพรรณบุรี1สุพรรณบุรี50สิงคโปร์โบราณ ไอ้พวกนี้ล้มง่ายมากๆนะครับแต่ว่า คลิปนี้ก็มาถ่ายให้ดูว่านี่ขนาดอ้อยโรงงานนะครับในเดือนกันยาเนี่ยโดนลมไปเนี่ยยังเป็นสภาพนี้ได้ นะครับ แล้วคิดดูว่าถ้าเป็นอ้อยคั้นน้ำอย่างของพวกเราเนี่ยอ้อยสุพรรณบุรี50เนี่ย มันจะขนาดไหน ไปถ้าไม่มีการป้องกันการค้ำไม้การมัดกอการตึงกันไว้แล้วก็ ดินเลนดินไม่ใช่ดินเหนียวดินที่แบบ ยึดเกาะรากยึดเกาะได้ไม่ดีอย่างเงี้ยหรือน้ำแช่เกินไปโดนลมไป งามเกินหัว นะ ล้มได้แบบนี้ ง่ายกว่านี้อีกนะครับล้มได้ง่ายกว่านี้อีก อ้อยโรงงานที่ว่ารากเหนียวยังไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ถ่ายให้ดูนะครับว่า เดือนกันยานะครับทุกๆปีคือเดือนที่ เสียวสันหลังนะครับสำหรับเกษตรกรอย่างพวกเราที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำ นะครับ เนี่ยลุ้นก็ มาไม่ต้องลุ้นละมาลุ้นกันเดือนนี้แหละนะครับถ้าคนมีประสบการณ์ อย่างผมเนี่ยปลูกอ้อยมาหลายปีผมก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำว่า พยายาม จะไม่ให้มันงามจนเกินไปนะครับแล้ว ก็ บำรุงเท่าที่บำรุงนะครับเพื่อที่จะควบคุมไม่ให้มันสูงชะลูดใหญ่จน รับไม่ไหวนะครับถ้ามันไม่มีลมหรือลมไม่แรงมันก็ดีไปแต่ถ้ามัน มีลมมาแบบปกติเหมือนทุกๆปีสภาพนี้สำหรับอ้อยคั้นน้ำ หรือ สภาพนี้ของอ้อยคั้นน้ำเราได้เห็นแน่นอนนะครับสภาพการล้มแบบเนี้ย หรืออย่างหนึ่งคือบางคนดูแลดีปลูกลึกกบโคน 2-3 ครั้งโอ้โหอันนี้ก็คือช่วยได้เยอะแต่ถ้าปลูกตื้นโอ้โหเรียบร้อยครับผม นะ ถ้าเป็นอ้อยตอแรกนี่คือ ยากหน่อยแต่ถ้าเป็นอ้อยที่เป็นตอ2ตอ3ที่ว่า มันมีเง่าใหญ่มันมีฐานเง่าอะไรที่มันพยุงได้แล้วอะไรเนี่ยมันก็จะล้มยากขึ้นนะล้มยากไม่เหมือนพวกอ้อยยอดอ้อยที่เราปลูกครั้งแรก นะครับ โอเคคลิปนี้ก็มาถ่ายดูว่า วันนี้วันที่มันจะเป็นกลางเดือนของเดือนกันยายนเนาะวันนี้ที่เท่าไหร่10 กว่าจำไม่ได้แล้ว เนี่ยนี่ก็คือสภาพที่เห็นนะครับ อันนี้แปลงของเพื่อนบ้านนะครับถ่ายให้ดู มีไม้ค้ำก็ค้ำมีเชือกมัดก็มัดนะครับ ดูแลดีๆก่อนมันจะโตมาได้ขนาดนี้นะครับ ครับฝากไว้ด้วยครับเดือนกันยาเดือนมรสุมนะครับเดือนกันยาเดือนอ้อยล้ม นะครับดูแลอ้อยดีๆนะครับ